สวัสดีครับเพื่อนข้าราชการตำรวจสน.บุคโล ที่รักทุกท่าน สวัสดี เพื่อนครอบครัวข้าราชการตำรวจที่รับฟังเสียงตามสายอยู่ที่ บ้านพัก และพี่น้องประชาชนที่เข้ามาติดต่อราชการ ที่สน.บุคโล และสวัสดีพี่น้องประชาชนที่เข้ามาชมเว็บไซต์ของสน.บุคโล นี่คือ สถานีเรียลไทม์ของสน.บุคโล ในรายการผู้กำกับจิ๋วคุยกับประชาชนโดยผมพันตำรวจเอกโชคชัยงามวงศ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบุคโล มาพบกับทุกท่าน ทุกวันพุธเวลาประมาณ 11:30 น.จนถึงเวลา 13 น.เราก็จะมีรายการต่างๆที่จะมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาชมเว็บไซต์ของเราได้รับทราบถึงผลการปฏิบัติงานก็ดีหรือสาระน่ารู้อื่นๆ เป็นช่องทางหนึ่งที่ทางสน.บุคโลได้จัดทำขึ้นมาเพื่อจะ เป็น สื่อประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องได้รับชมรับฟัง นอกจากที่ท่านจะได้พบการปฏิบัติงานตามสถานีหรือพบการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่ ท้องถนน หรือว่าใครที่จะไปพบกับสายตรวจ เมื่อมีเหตุ นี่ก็คือช่องทางหนึ่งที่ทางสน.บุคโลเรานั้นได้เล็งเห็นถึงความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีเราจึงได้จัดทำสถานีเรียลไทม์ขึ้นมา ในส่วนของผมซึ่งมารับตำแหน่งก็ได้เริ่มดำเนินการ ในการที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของสน.บุคโลเรื่อยมา จนกระทั่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาใน ความเป็นข้าราชการนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ ราชการนั้นก็จะมีปีงบประมาณปีต่อปีจะนับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาจนถึงวันที่ 30 กันยายน ถือว่าเป็นวันสิ้นปีงบประมาณ ก็มี ข้าราชการหลายท่านนะครับในประเทศไทยที่ จำเป็นจะต้องยุติบทบาทการเป็นข้าราชการลงเมื่อมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ นะโดยนับปีงบประมาณในวันที่ 30 กันยายน แต่ถ้าหากว่าใครเกิดวันที่ 1 ตุลาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมก็ถือว่าได้กำไรก็สามารถที่จะทำงานไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนของปีถัดไปได้ ในส่วนของสน.บุคโลนั้นในปีนี้ไม่มีผู้ใดที่เกษียณอายุราชการ ก็มีเท่าที่สำรวจก็มีปีหน้านะครับก็ในปีนี้เราก็เลยไม่ได้มีการจัดเลี้ยงอำลาให้กับทางข้าราชการตำรวจของเรา ก็ขอขอบคุณ ในส่วนของข้าราชการ ท่านอื่นที่ได้เกษียณอายุราชการลงนะครับท่านถือว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ในการทำงานเพราะเนื่องจากว่ากว่าที่จะ รับราชการจน เกษียณอายุนั้นจะต้องผ่านอะไรต่ออะไรมามากมายไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ท่านสามารถที่จะประคองตัวเอง ทำงานจนเกษียณอายุราชการได้ก็ถือว่าเป็นข้าราชการที่สุดยอด ต่อแต่นี้ไปท่านก็คงจะได้พักผ่อนนะครับก็ถือว่าอายุ 60 ปีเขาคำนวณไปแล้วว่าเป็นอายุที่อยู่ในช่วงที่เป็นวัยกำลังพักผ่อนคือ ยังมีเรี่ยวมีแรงนะครับมีเวลานะครับแล้วก็พอมีเงินทองใช้สอย นะครับก็ใช้เวลาช่วงหลังเกษียณในช่วงนี้ให้มีความสุขทุกวินาทีนะก็ถือว่าเป็นชีวิต บั้นปลาย ที่ท่านจะต้องแสวงหาความสุขให้มากๆนะครับ ในส่วนของผู้ที่ยังไม่เกษียณอายุราชการก็คงจะต้องมุ่งมั่นตั้งตาทำงานเพื่อประชาชนต่อไป ในส่วนของสน.Bukkalo ก็มีความพร้อมในการที่จะเริ่มปีงบประมาณใหม่ 2556 โดยการที่จะรับเอานโยบายของผู้บังคับบัญชามาปฏิบัติ ในส่วนของสภาพการจราจรในพื้นที่ของสน.Bukkalo ที่ผ่านมา ผมได้ไปสำรวจเส้นทางถนนสายหลัก ทั้ง 6 เส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนน สมเด็จพระเจ้าตากสินถนนสุขสวัสดิ์ถนนรัชดาภิเษก ถนนเจริญนครถนนราชบูรณะและก็ถนนใหม่สวรรค์ ก็ยังคงมีสภาพการจราจรที่ ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับที่จะต้องแก้ไขปัญหากันทุกวัน นะเพราะก็สืบเนื่องจากมีการขุดเจาะลอดอุโมงค์แยกใหม่สวรรค์ยังไม่เสร็จง่ายๆครับก็ยังขุดเจาะกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็มีการเปลี่ยนที่ขุดเจาะนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนการปิดเส้นทางการจราจรซึ่งขณะนี้ ในส่วนของถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินในช่วงแยกใหม่สวรรค์ขึ้นไป แยกโรงพยาบาลทหารเรือ ก็จะมีการปิด ช่องทางการเดินรถ หลายช่องทาง นะแล้วก็เป็นลักษณะเป็นรูปทะแยงรูปขยักบ้างนะ ก็ขอให้พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนผ่านมาในบริเวณถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ให้ดูนะครับให้ดู สัญญาณ ของเครื่องหมายการจราจรว่าท่านจะต้องไปทางซ้ายหรือไปทางขวา และให้ดูกลวยยางที่เราได้ตั้งไว้เพราะกลวยยางเราไม่สามารถที่จะตั้งถาวรได้เพราะเนื่องจากว่าปริมาณ การ เดินรถไม่ว่าขาเข้าหรือขาออกนั้นต่างกันในช่วงเช้าและช่วงเย็นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการขยับกลวยให้ มีช่องจราจรให้รถเดินได้อย่างเหมาะสมตามแต่ละช่วงเวลา ซึ่งตรงนี้ทางเจ้าที่ตำรวจจราจรของเรานั้นก็ได้ ดำเนินการอยู่อย่างตลอดผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะ พี่น้องที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับหากว่าท่านขับขี่ไปแล้วเนี่ยท่านเห็นกลวยยางจราจรของเราล้มแล้วก็กีดขวางการจราจรก็ขอความร่วมมือในการที่จะ ยกกลวยยางนั้นตั้งขึ้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นปัญหาในการเดินรถ ซึ่งในส่วนนี้ถึงแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสน.บุโรของเรานั้น ได้พยายามขับขี่ตรวจสอบอยู่ตลอดแต่ก็อาจจะมีบางครั้งนะครับที่เราขับผ่านไปแล้ว ก็มีรถหรือว่ามีรถ จักรยานยนต์มาเฉี่ยวชนและทำให้กรวยยางนั้นล้มลงกีดขวางการจราจรซึ่งตรงนี้นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านขอให้ช่วยกันดูนะครับอย่าปล่อยให้เป็นเพียงแค่หน้าที่ของตำรวจฝ่ายเดียวนะครับเพราะ มันจะทำให้เกิดการติดขัดของรถทำให้เสียเวลาในการที่จะเดินทางในส่วนของถนนเจริญนครขาเข้าในช่วงเช้าก็ยังเป็น ปกติที่มีปริมาณรถเป็นจำนวนมาก ทางเราก็ได้ ปรับสัญญาณไฟให้กับทางขาเข้าของเจริญนครในช่วงเช้าอยู่ตลอดนะครับในการที่จะ ขยับ ไฟเขียวให้มากกว่าช่องทางอื่นเพราะเนื่องจากว่าไม่ว่าจะเป็นถนนมหาสวรรค์ ขาออกหรือว่าถนนเจริญนครขาออกหรือว่าจากลงมาจากสะพานกรุงเทพนั้นปริมาณรถนั้นค่อนข้างน้อยนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะได้โปรดเห็นใจนะครับเราไม่ได้ เปิดสัญญาณไฟแบบอัตโนมัตินะเราใช้เจ้าที่ตำรวจจราจรในการที่จะรายงานปริมาณรถว่ามี ทิศทางไหนที่มีปริมาณรถมากและเราจะให้สัญญาณไฟเขียวแต่แก่ทิศทางใดมากกว่ากัน ในส่วนของถนนรัชดาภิเษก ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาในการเดินรถมากมายนักเพราะสืบเนื่องจากว่าไม่มีการขุดเจาะไม่มีการทำถนนปริมาณรถที่ไหลเข้ามาเราก็จะดูสภาพของรถว่า เข้ามาที่แยกมหาสวรรค์ในช่วงเช้าเป็นอย่างไรในช่วงเย็นเป็นอย่างไรหรือในช่วงขาออกนะครับถ้าหากว่า แยกรัชดาท่าพระท้ายแถวมาถึงแยกหมายสวรรค์เราก็จะมีการประสานงานกับเจ้าที่ตำรวจจราจรสน.ตลาดพลูในการที่จะให้สัญญาณไฟเขียวในส่วนของถนนรัชดาให้เคลื่อนตัวไปได้ สรุปในภาพรวมนะครับพื้นที่ของเราถึงแม้ว่าจะมีการขุดเจาะลอดอุโมงค์แยกหมายสวรรค์การจราจรของเรานั้นก็สามารถที่จะแก้ไข ไปได้ด้วยดีนะครับพี่น้องอาจจะรู้สึกว่ามีรถเยอะนะครับแต่ถ้า ได้ไปขับดูแล้วเนี่ยสภาพการหยุดนิ่งของรถนั้นมีไม่มากครับไม่ถึง2นาทีหรือ3นาทีเป็นอย่างมากก็จะมีการเคลื่อนตัวของรถไปตามทิศทางและจังหวะเพียงแต่ว่าในส่วนของถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินขาออกนั้น การขุดเจาะลอดอุโมงค์ชนที่แยกหมายสวรรค์ทำให้ช่องทางการเดินรถเหลือเพียงแค่3ช่องทางในช่วงเช้า การไหลผ่านเข้ามา ตามร่องของช่องทางถนนนั้นเนี่ย ไหลตามกันไม่ทันเมื่อจะเข้าแยกนะครับเมื่อจะเข้าแยกเนี่ยทำให้รถขาดตอน เมื่อรถขาดตอน ทางจราจรเราก็จำเป็นครับที่จะต้องตัดสัญญาณไฟที่จะให้เส้นทางอื่นนั้นผ่านแยกไปก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ทางจราจรของเรานั้นไม่ได้นิ่งดูดายนะครับเรามีการวิเคราะห์แล้วก็มีการรายงานท้ายแถว ของเรื่องปริมาณรถนั้นอยู่ตลอดเวลานะครับผมก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้ถนน ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะครับปฏิบัติตามกฎจราจรปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าที่ตำรวจจราจรสน.บุคโลอย่างเคร่งครัดอย่าได้ฝ่าฝืน อย่าได้ฝ่าฝืนอย่าคิดว่าเมื่อทำแล้วได้รับเพียงแค่ใบเตือน นะครับขอให้ทุกท่านนั้นมีจิตวิญญาณ แล้วก็มีวินัยในการที่จะรับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อผู้ร่วมเดินทางอย่างเคร่งครัดเราจะได้ไม่มีปัญหาในการจราจร และในช่วงนี้นะครับ มีฝนตกเกือบทุกวัน การมีฝนตกแล้วก็จะต้องทำให้รถนั้นไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วได้ มีการชะลอตัวของรถรถก็สะสมมากขึ้นทำให้ รถติด ในพื้นที่ของเรานะครับผมก็สั่งการให้เจ้าที่ตำรวจจราจร ปูพรมในการที่จะ อยู่ตามจุดแยกต่างๆเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้รถนั้นติดเป็นแพแล้วทำให้ ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปไหนต่อไหนได้ ปัญหาในเรื่องของฝนตกนะครับนอกจากทำให้รถติดแล้วนะครับยังจะมีน้ำท่วมขังบางจุดในพื้นที่แต่ปัญหานี้ทางสน.บุคคลเรานั้นได้ดำเนินการป้องกัน ในเรื่องของน้ำท่วมขังไปบางส่วน นั่นก็หมายความว่า เราได้ไปสำรวจตลาดสดทุกตลาดซึ่งเรา เชื่อว่าจะมีปริมาณขยะเข้าไปอุดตันตามรูร่องระบายน้ำเราก็ได้ไปดำเนินการให้รูร่องระบายน้ำนั้นสามารถที่จะผ่าน สามารถที่จะให้น้ำผ่านลงท่อระบายน้ำไปได้อย่างรวดเร็ว ก็จะมีเพียงแค่ผิวจราจรซึ่งเป็นอุปสรรค ในส่วนของกรณีที่มีผิวจราจรต่ำกว่ารูร่องระบายน้ำทำให้เวลาฝนตกแล้วเนี่ยน้ำก็จะท่วมขัง และไม่สามารถที่จะไหลลงรูร่องระบายน้ำได้ถ้าหากว่าความสูงของน้ำนั้นไม่ถึงรูร่องระบายน้ำซึ่งตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีบางจุดเท่านั้นในพื้นที่มีไม่มากเราก็ได้ประสานไปยังสำนักงานเขตธนบุรีในการที่จะให้เจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง มาแก้ไขปัญหา นะครับก็ทั้งประสานด้วยวาจาและก็ทำหนังสือไปแล้วนะทางเราก็รอทางเจ้าที่สำนักงานเขตนั้นมาดำเนินการอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนหากว่ามีฝนตกแล้วก็ขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง นะครับระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการเบรกการหยุดของรถหรือการเคลื่อนตัวของรถที่จะต้องใช้ความเร็วให้ช้าลงและหากว่าขับขี่ผ่านน้ำท่วมขังก็ขอให้ชะลอเพื่อที่จะไม่ให้น้ำนั้นกระเด็นไปโดนผู้ที่เดินทางบนฟุตบาทและถ้าพี่น้องขับผ่านเป็นประจำแล้วเห็นว่าจุดไหนที่สน.บุคโลรับผิดชอบมีน้ำท่วมขัง เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อ ผู้ใช้รถถนนท่านอื่นหรือผู้ที่เดินฟุตบาทก็ขอให้ประสานมายังสน.บุคโลของเราได้นะครับที่หมายเลข 02 468 1638-9 นะผมก็จะได้สั่งการให้กับทางเจ้าที่ตำรวจจราจรนั้นไป แก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับ